สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้นำบทความจากเพจพ่อสอนลูกลงทุนเขียนโดยเสี่ยยักษ์ วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่ค่ะวันนี้เสี่ยยักษ์มาในหัวข้อจุดไฟในสายลมตอน 1 ตอน 2 จิมรวบไฮไลท์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันแน่นอนเรื่องราวจะเป็นแบบไหนจุดไฟยังไงให้การเมืองและการลงทุนเติบโตไปด้วยกัน และนโยบายแบบไหนเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เลยในสายตาของเสี่ยยักษ์จะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ชีวิตคนเราต้องอยู่ด้วยความหวังต้องมีการพัฒนาต้องมีการเปลี่ยนแปลงคำถามคือแล้วโลกแต่ก่อนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมันมีแต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเร็วมาก ตอนป้าเด็กๆมีผู้ใหญ่เล่าต่อกันมามีพระสมถะที่ชาวบ้านเคารพนับถือท่านหายตัวได้บางทีบางคนเห็นท่านอยู่ที่นี่บางทีก็เห็นอยู่ที่นั่นวาบเร็วมากเพราะท่านหายตัวได้ เรือทุกลำถ้าวิ่งผ่านหน้าวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาต้องชะลอเพื่อทุกคนในเรือจะยกมือไหว้ตักน้ำในแม่น้ำเป็นน้ำมนต์ได้เลย การเมืองยุคจอมพลสฤษดิ์ถ้าจับคนวางเพลิงได้จับยิงเป้าเลยตอนนั้นหลายคนว่าดีกฎหมายเด็ดขาดดี การเมืองยุค 14 ตุลา 2516 ป้าเรียนที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ชั้นมศ.5 เพิ่งมาจากต่างจังหวัดไกลปืนเที่ยงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเห็นเพื่อนไปชุมนุมประท้วงเราก็ไปด้วยพอบนเวทีที่สนามหลวงเขาประกาศว่า โรงเรียนอำนวยศิลป์มาไหมนักเรียนอำนวยศิลป์ก็ถือธงเดินขึ้นเวทีไอ้เราก็เดินตามรู้ว่าไม่ถูกต้องที่พลเอกณรงค์กิติขจรเอาปืนยิงจากบนเฮลิคอปเตอร์ยิงนักศึกษาที่สนามหลวงความจริงป้าไม่เห็นหรอกเพราะกลัวเพียงแต่เขาเล่าต่อกันมา หลังนักศึกษาชนะก็ยิ่งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเกิดขึ้นเร็วทั้งที่ฝ่ายทหารยังแข็งแกร่งและหลังจากนั้น3 ปีก็เกิดการเอาคืน การเมือง 6 ตุลา 2519 ป้าเรียนที่เชียงใหม่ปี 3 นักศึกษาเริ่มอ่อนแรงอยากเหิมเกริมอยากเปลี่ยนแปลงเลยลืมคิดว่าฝ่ายพลเอกถนอมพลเอกประภาสเริ่มตั้งตัวได้เลยเกิดการล้อมปราบนักศึกษาจนพระเจ้าอยู่หัวต้องเข้ามาช่วยนักศึกษา การเปลี่ยนแปลงการเมืองเหมือนการจุดไฟในสายลมมันไม่ใช่การเปลี่ยนได้ง่ายๆเร็วๆแต่ยังไงโลกก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง พอเลือกตั้งในปี 2562 มีพรรคการเมืองหนึ่งเกิดขึ้นหลายคนไม่เชื่อว่าจะได้สสเยอะและเป็นฝ่ายค้านซึ่งทำผลงานได้ดีด้วยหลังจากการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาทุกอย่างเสร็จสิ้นผลออกมาตามที่ทุกคนทราบก็คือพรรคก้าวไกลได้สิทธิ์เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยตอนเวลาหาเสียงทุกพรรคการเมืองก็จะมีนโยบายในฝันของตัวเองว่านั่นว่านี่จะทำนู่นจะทำนี่บลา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 แต่พอจะปฏิบัติจริง พวกเราต้องเข้าใจว่าแต่ละนโยบายมันเป็นเรื่องระดับประเทศ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ขนาดแม้แต่เรื่องพื้นๆในครอบครัวบ้านเราว่าเย็นนี้จะทานอะไร บางทียังมีงอนกันเลยครับ นางบอกว่าจะตามใจ แต่พอเราเสนอนางบอกไม่เอา จากนี้ไปจะเป็นเรื่องต่อรองกันทุกฝ่าย ฝ่ายก้าวไกลเอง ฝ่ายเพื่อไทย ฝ่ายพรรคร่วม รวมทั้งฝ่ายสวที่มีสิทธิ์ร่วมโหวตนายก ซึ่งมันเป็นกติกาของปี 2560 ที่เราต้องยอมรับ มันเป็นการประสานผลประโยชน์ของกันและกัน แต่ทุกคนมีมุมของตัวเอง ทั้งๆที่ทุกคนก็บอกว่าทำเพื่อชาติ การต่อรองตอนนี้จะหนักมาก คนขายของตอนนี้อาจเกี่ยงราคา เรียกราคาให้สูงไว้ก่อนเผื่อต่อ ยังไม่ตัดสินใจจ่ายเงินก็ต้องต่อรองกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความไม่แน่นอนในตลาดทุน เหตุการณ์อะไรที่ยังไม่แน่นอน ตามองตากันเมื่อไร หุ้นจะลงทันที ในใจนึก คุณก็ซื้อก่อนสิ คุณเองก็ซื้อก่อนสิ รับรองซ้ายหมด ตลาดหุ้นจะดีได้ต้องแย่งกัน คนจะกลัวของหมด นโยบายในฝัน ประเทศในฝัน มันไม่ได้มาง่ายๆ เรากองเชียร์ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องเข้าใจคนทำงานด้วย อย่างนโยบายค่าแรง 450 บาท ก็ต้องต่อรองเจรจากันหลายฝ่าย รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็ต้องต่อรอง ยืดอายุสัมปทานให้เอกชน ลดค่าไฟทันทีก็ต้องต่อรอง เพราะเอกชนเขากู้ธนาคารมาทำเซ็นสัญญาไปแล้ว มาตรา 112 ว่าจะแก้ยังไม่ระบุใน MOU เพราะการต่อรอง รีดไขมันทหาร เลิกเกณฑ์ทหาร มันก็ต้องต่อรองมากมาย อื่นๆอีกเยอะเลยครับ มาถึงเรื่องของการลงทุน พอดีช่วงนี้มีประกาศงบออกมา งบก็ออกมาไม่ค่อยดี เลยเกิดการเทขายหุ้นกัน ป้าว่าจังหวะนี้เป็นโอกาสนะครับ ดูตัวที่เราชอบ เรารู้จักงบดีๆ น่าสู้ครับ ตอนนี้ไม่ใช่ 50-50 นะ แต่ป้ามองว่าเป็น 70-30 นี่เรากำลังจะจุดไฟในสายลมอีกแล้ว มันไม่ง่ายนะครับ ถึงแม้เป็นโอกาส 70 ต่อ 30 เนี่ย เพราะจังหวะนี้มันเป็นทางสายเปลี่ยว เราเดินอยู่คนเดียว เปลี่ยวแสนเปลี่ยว ไม่รู้ข้างหน้าจะเจออะไรอีกบ้าง เอาจริงๆ ตอนนี้หุ้นที่ติดมือมา ไม่ได้ตัดขาดทุน ยังขาดทุนอยู่เลย นี่จะเปิดศึกอีกแล้วเหรอครับ แล้วถ้าถามว่าต้องเป็นจังหวะไหนดี มีเขียวแรกต้องมีเรา มีเราต้องมีเขียวแรก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทความจุดไฟในสายลมในสไตล์ของเสี่ยยักษ์ วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่นั่นเอง ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลย ท่านจะกล้าในช่วงที่ทุกคนกลัว หรือท่านจะกลัวในช่วงที่คนกล้าดี คงต้องไปหาคำตอบกันเองนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน ก่อนจากกันไปยังไงคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งตรงนี้ ถ้ามีอะไรอัปเดต จะรีบหยิบมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ